วิธีการเพิ่มแถวและแบ่งคอลัมน์สำหรับใส่เนื้อหาในเว็บไซต์ ก่อนที่จะไปเพิ่มเนื้อหาหรือข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ เราต้องจัดรูปแบบ row หรือคอลัมน์สำหรับใส่เนื้อหาในเว็บไซต์ก่อนนะครับ โดยหลังจากที่เข้าสู่หน้าแก้ไขเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขหน้าเว็บไซต์ที่มีอยู่ หรือสร้างหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะแสดงรูปแบบโครงสร้างของ Page Builder ตามในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนะครับจะถูกสร้างไว้3 row นะครับ หรือ 3 แถวนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ1แถวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีก1แถวนะครับ แล้วส่วนนี้จะเป็นอีก1แถวนะครับ กดดูตัวอย่างเว็บไซต์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าส่วนนี้ก็คือของแถวที่1นะครับ หรือว่า row ที่1นะครับ ในแต่ละแถวนะครับ เราสามารถแบ่งคอลัมน์สำหรับใส่เนื้อหาได้นะครับ เช่นในตัวอย่างนะครับ ผมจะแบ่งเนื้อหาเป็น2คอลัมน์นะครับสำหรับใส่รูปภาพซ้ายขวานะครับ ตามในตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้จะถูกเรียกว่า1 row 2คอลัมน์นะครับ ใน section ถัดมาก็จะเป็น1 row 4คอลัมน์นะครับ ก็คือจะถูกแบ่งสัดส่วนไว้สำหรับใส่ข้อมูล 4 ส่วนนะครับ 1 2 3 4 ตามนี้นะครับ ในส่วนข้างบนสุดนะครับ ก็จะเป็น1แถว1คอลัมน์เลยนะครับ ไม่ได้ถูกแบ่งไว้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม row หรือแถวนะครับ ให้เรากดปุ่มเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านล่างนะครับ เลือก element ที่ชื่อว่า row นะครับก็จะถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ จะลองเรียกใช้ element tag box นะครับ เพื่อดูการแสดงผลแถวที่เราสร้างขึ้นมา กด preview ดูครับ จะสังเกตเห็นแถวที่สร้างเข้ามาได้ถูกเพิ่มมาแล้วนะครับ เราสามารถแบ่งคอลัมน์สำหรับจัดตำแหน่งเนื้อหาได้โดยคลิกที่แถบขีด3ขีด มุมบนด้านซ้ายนะครับ ตามที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ จะแสดงรูปแบบคอลัมน์ต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งได้ตั้งแต่ 2 คอลัมน์จนถึง 6 คอลัมน์นะครับ และความกว้างของแต่ละคอลัมน์มีทั้งเท่ากันและไม่เท่ากันนะครับ ให้เราทำการเลือกใช้งานตามที่ต้องการได้เลยนะครับในตัวอย่างจะเป็น1แถว2คอลัมน์นะครับ ผมจะทำให้รูปอยู่ด้านซ้ายและจัดเป็นข้อความอยู่ด้านขวานะครับ กด preview ตัวอย่างดูครับ ก็จะแสดงผลในรูปแบบประมาณนี้ครับ รูปอยู่ซ้ายและข้อความอยู่ขวา เราสามารถ Copy หรือทำซ้ำแถวที่มีอยู่แล้วนะครับสำหรับใส่เนื้อหาที่เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องจัดรูปแบบใหม่นะครับ โดยไปคลิกที่ไอคอนรูปกระดาษซ้อนกันนะครับอยู่แถบมุมขวาบนของโรนะครับ แถวก็จะถูก Copy มาเหมือนแถวด้านบนนะครับ ลองกดดูตัวอย่างครับ แถวก็จะถูกเพิ่มมาเป็น 2 แถวนะครับ เราสามารถทำการเลื่อนแถวนะครับ ไปยังจุดอื่นๆที่เราต้องการได้นะครับ โดยทำการคลิกมาค้างที่รูปอักษรไขว้ตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนไปวางตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับได้เลื่อนแถวที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่อยู่ล่างสุดนะครับ ขึ้นมาไว้ข้างบนสุดนะครับ ประมาณนี้ครับก็จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ หากต้องการลบแถวหรือโรนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คลิกที่ไอคอนรูปกากบาทที่แถบมุมบนด้านขวามือของโรนะครับ กดคลิกที่ไอคอนได้เลยครับ แถวก็จะถูกลบออกไปนะครับ